ไม่เล่นเกมแล้วเหรอวะ
ขี้เกียจจะนอนละ มึงไปนานว่ะถ้าหาของไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกลับบ้านตอนเช้าก่อนก็ได้
แล้วนี่อะไรเรา
Thank you.
ต้องมีไฟเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยห้ามโดนหมอนเฮ้ย
อะไรวะ
กั้นเขตเผื่อมึงหน้ามืด
โน่ด้วย
โนเวย์อ่ะเออราตรีสวัสดิ์
เออฝันดี
พี่ปุณ คือแป้งกลัวพี่โน่หนาวอ่ะเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่โน่เขาไม่หนาวหรอก
อ๋อ แป้งลืมอะค่ะงั้นไม่กลัวแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่อยเลย
โทษ ไม่มีใครมาแล้ว
แน่นะ
แน่ชัวร์ นอนนอนนอน
หรือถ้ายาวไปเรียกผมว่าแมนก็ได้ฮะ
อ่ะครับ
ให้กูพูดตั้งนานฮะ
โอ้โห
แมนเขาบอกว่าผมมีอยากจะปัญหาจะปรึกษาพี่เปอร์พี่ฟิล์มฮะ
อ่ะครับว่าไงล่ะครับ
ผมแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งฮะเป็นเพื่อนที่เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับ
อ่ะครับ
ผมคิดว่ามันน่ารักมาตลอดเลย
น่ารักอ่ะแบบน่ารัก
แบบช่วงหลังเนี่ยน่ารักอ่ะ ช่วยแบบหัวใจแทบไม่ไหวฮะเราอยู่กันแบบ แบบคนละห้องกันคนละห้องกันนะครับเลยไม่ค่อยพบเจอกันฮะ
แหม
จนเลยแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกันสักเท่าไหร่ฮะ
แต่แป๊บนึงนะพี่
อ่ะฮะ
คือยังไงครับที่บอกอยู่เพื่อนในห้องเดียวกันนี่คือโรงเรียนเราเหรอ
ก็น่าจะใช่นะ
มันก็ว่าไปแล้วสิครับนี่มันโรงเรียนชายล้วน
ตอนนี้ แม่ไม่เป็นไรฮะรักครับรักไม่มีพรมแดนฮะ มันมีปัญหากันนิดหน่อยฮะเลยแบบขอให้ผมช่วยฮะผมจึงแบบสบโอกาสแล้วขอแบบเป็นแฟนเพื่อแลกเปลี่ยนฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ตามกันเลยดีนะฮะ
ยังไงต่อครับพี่
แม่งก็ดันต่อยผมเข้าว่าเบ้าตาฮะเบ้าตานี่
เบ้าตาเลยนะ
กูต่อยมันปะวะ
เลิกคบผมไปเลยฮะผมต้องทำยังไงดีครับพี่เปอร์พี่ฟิล์ม
นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วฮะ เขาลงท้ายมาว่าที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปฮะ
โอ้โห
อยากไปไหมครับ
ไม่อยากไปแล้วครับเดี๋ยวโดนบ้องตาแตกนะครับเนี่ย
แมนม.2 ฮะม.2
แค่ม.2 มีปัญหา ขนาดนี้แล้วนะครับเนี่ย
ไม่ใช่
ผมว่าถ้าเกิดเป็นผมนะครับผมจะรุกเข้าไปนะครับ
ลุกเลยฮะ
ต้องลุกครับ
ลุกแบบไหนลุกแบบ
ไม่ใช่ลุกอย่างนั้นนะครับแหม เราต้องลุกเข้าไปเพราะทำไม
ไม่ใช่แล้ว หลับนอนวะเนี่ย
มอง ไม่เคยเห็นดาราหนู
ดารา ยังมึงกูให้เป็นตาปลาพอว่ะ
ตาปลาสัตว์
แต่ว่า มันเป็นแปลกๆวะ รหัสนักเรียนก็ไม่ใช่
เกมมันก็ไม่ใช่
ขันมันก็ไม่ใช่นะกระเป๋าไม่ใช่หรอ
รองเท้าก็ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย
ของมึงจริงหรือเปล่า
เป็นไรมึง
ฮันนะ กลิ่นก็ไม่ใช่
มึงเป็นหมา
พิสูจน์ไง
โอ้ แต่มึงอ่ะ
เมื่อคืนไปไหนมา พอเลย อะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยมึงจะบอกไม่บอก
นี่ขู่แล้ว
โอ้ยพวกไปมันแท้กูไม่กลับบ้านพอใจยัง
ไม่กลับบ้านนั้นชัดเจนเลย แล้วมึงไปกินตับสาวที่ไหนมาวะ กินตับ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 
พอ สาวรุ่นมึงไอ้ กูไปอยู่ไอ้ปูนห้องหนึ่งมาทั้งคืนอ่ะ
เอา ไอ้ปุณณ์เหรอวะ
เนี่ยเป็น
อะไร
เป็น
ในที่สุดไอ้โน่ของเราก็เมียจินซะแล้ว
ไม่เป็นไรนะมึง แต่ให้คุณชายพงเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเรา ไปคุยกับคุณเรื่องสินสอดทอง
เสียตัวเสียใจนะมึงอ่ะ ยังไงคุณก็รับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะว่า
มึงเสียตัวให้สภานักเรียน ดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด
ชีส
วันเด็กปีหน้า
ใช้ได้ใช้ได้ จดเลยจดเลย เอาไปแชร์นะจดไปแชร์ด้วย
กูเคยไปบ้านมันมีธุระกับมัน แล้วเห็นว่าดึกกูไปนอนค้างแค่นั้นแหละ
โอ้
เฉยเลยไม่หนุกอ่ะไม่หนุก
ถาม คุณเลขาสภานักเรียนนะ มึงสนิทกับมันเหรอวะ
เปล่า
เปล่าแต่มึงมานอนบ้านมันเนี่ยนะ
นะ
กูลอกมา
ตกลงงบชมรมอ่ะกูจัดการให้นะ ตกลงได้35,000เดิม
สรุปมึงไม่ขายไต จะขายตัวแล้วเหรอวะ โอ้ย
โอ้ยไอ้ปากมึงก่อนเลยมึงคิดได้นะ
โอ้ยปากโกงมีแต่หมาขี้เลือนมึงอย่าเอาไปขายเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ปากก็เหม็นมีแต่หมาในใจมีปลาแคบนะแค่ โดนแล้ว
เมื่อวานมึงไม่กลับบ้านแล้วมึงทำการบ้านฟิสิกส์ยังวะ
เออ
พวกกูสกายลอกกันหมดแล้วนะ
เออกูทำเสร็จแล้วกูส่งละ
ส่งแล้ว
บอกว่าส่งแล้วมั่วเลย
เฮ้ยเร็ว
ทำเองเลย
เฮ้ยไม่ช่วยมันไม่ช่วยมันโอ้เร็ว
ไม่ฉลาดไม่ช่วย ไม่ช่วย ไม่เป็นมั่ว
ไม่ช่วยมัน
กูไม่ช่วย
หน้าอาจจะตายอย่างมึงมานี่
ถามโอมถามโอมเนี่ย
โอ้ยโอ้เนี่ยไปไกลเลย
เราก็มั่วไปดิ
ไอ้โน่ไอ้โน่ อะไรวะ
แม่มึงโทรมาวะ
แม่อะไรวะ เฮ้ยบอกไปกูไม่อยู่
แฟนมึงไม่ใช่ไง เห็นสายข่าวกูรายงานมาบอกว่ามึงคบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
นะกูขอร้องไหว้ละมึงบอกไปกูไม่อยู่
โอเคโอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อ โน่เหรอครับนี่โอมไม่เจอมันประมาณ3 เดือนแล้วมั้งเนี่ยเห็นมาสเตอร์มันบอกว่ามันลาคลอดเนี่ย
มากูคุยเองกูคุยเอง ฮัลโหลครับยู
โน่ทำไมเบอร์โน่โทรไม่ติดอ่ะ
แบตหมดอะ
เมื่อคืนก็ไม่ออนไลน์นะ
ผมไปนอนบ้านเพื่อนมา แล้วนี่ ยูมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ งั้น เย็นนี้ไปกินข้าวกันนะโน่ ไม่ได้เจอหลายชั่วโมงแล้วนะ อยากเจอใจจะขาดแล้ว กินข้าวแบบไม่มีโน่ ก็เหมือนกินข้าวผัดไม่ใส่น้ำปลาพริก กินไม่อร่อยอ่ะ ยูต้องกินไม่ลงแน่เลย
ก็ได้ครับแต่
แป๊บหนึ่งนะโน่
โน่อาจจะไปช้าหน่อยนะพอดีโน่ต้องไปเข้าชมรมก่อนอะ
ไม่เป็นไร อยู่รอได้
งั้นโอเคครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย
โน่ไปกินข้าวด้วยแล้วได้กินข้าวกับโน่แล้ว
โน่ ไปแล้วไปแล้ว
โน่ไปกินข้าวกับยูแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าวคุณเขารอฟังเรื่องงบชมรมอยู่ด้วยเป็นไงบ้างเนี่ย
เรื่องงบชมรมอ่ะกูจัดการให้นะ แต่ เกี้ยง่อยมึงคิดว่ามึงจะหลบกูพ้นเหรอฮะ โทษครับพี่นะครับ
มีอะไรกันวะ
เนี่ยไปนั่งเซอร์อยู่ในห้องพิดงบจนงบชมรมเราโดนตัดเหลือ 5,000 แล้วเนี่ย นะครับ
มึงไปทำไปท่าไหนเนี่ย
พี่อ่านเขาตัดงบมึงแล้วมึงยอมให้เขาตัดนี่กูจะด่ามึงก็กูยังสงสาร ยังง่อย เราจะเอาไงกับมันดีอะ
งั้น เอาเมจิกไปเขียนช้างน้อยมันแล้วให้มันไปเต้นเมียงอยู่ที่หน้าเสาธงนี้ไหมพี่ อ้าว ไม่ฮา
ไม่ฮา
กูไม่อยากดูว่าวิธีกูดีกว่า มันใช้ฟันเป็นสวิตช์ไฟสักสัปดาห์นี้ปะวะ
ไอ้เบนจัดไป จริงจังหน่อยเอางี้ดีกว่าให้ก้อย เป็นเบสชมรมเราเทอมหนึ่งดีไหม ใครจะทำอะไรจะไปที่ไหนยกของก้อยง่อยดีไหม
เอองั้นตามนั้นแล้วกันที่เรื่องแบบนี้มึงฉลาดนะไอ้โอม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี่มึงชมหรือมึงด่ากูเนี่ย
พี่โน่แล้วเรื่องเงินนะพี่
กูไปคุยกับสภานักเรียนให้แล้ว
เฮ้ยแล้วมันโอเคเหรอวะมึงทำได้ไงวะเนี่ย
พวกมึงต้องขอบคุณพี่โน่เขานะนี่เขายอมขายตัวแลกกับกองชมรมเราเลยนะ
จริงเหรอพี่ น็อตมึงก็หัดคิดวิเคราะห์หน่อยวะ มึงไปเชื่อไอโอมันก็ง่อยแล้ว
โอ้ ตอนนี้ด่า ง่อยแม่งยิ่งกว่าด่า ว่า
เอ้ากลับแล้ววะ
มานี่เลย
มา ง่อย แหมมีนัดเหรอวะ ไอ้ขุนแผนกับยุริ
เออ
แหม เห็นน่ารักหน่อยนี่ปล่อยผ่านเลยนะ
โหจะให้ทำไงล่ะก็เขาประกาศทั่วไปทั่วนี่หว่าว่ากูเป็นแฟนเขาอะ ยังไงก็ฝากชมรมด้วยกัน
ได้
อย่ารังแกง่อยให้มันมากอะ
เห็นกูเป็นคนอย่างนั้นเหรอวะ
เออ
รีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยไอ้ก้อยเบาๆตีก่อนเดี๋ยวแม่งตาย
โน่โน่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ชิบหายละ
อ้าวโน่
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
มาด้วยก็ไม่บอกจะได้ออกมาพร้อมกัน
มาด้วยตายอย่าไปดีนั่งเลย
น้องมานั่งนี่เร็วอยู่เก็บที่ไว้ให้
ไม่ไปนั่งหรอ น่ากลัว
คนเนี่ย
ตอนแรกผมก็กลัวแต่ดีนะมีโน่มาเป็นเพื่อน
ปุณกับโน่สนิทกันเหรอคะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
มึงนั่งกับแฟนเหรองั้นกูไปนั่งนั่นก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
โน่นี่ใช่คนที่มาค้างเมื่อคืนปะคะ
ดูดิ เลขยังรหัสเดียวกันเลย
งอนแล้วนะไม่ยอมไปนั่งกับยู
นี่ยูอย่าเยอะอย่าเยอะ อยากนั่งกับเขาก็ลากเก้าอี้มานั่งข้างเขาไหม
นั่นสิเนอะ หลบเลยจ้าขอคนรักกันนั่งด้วยกันหน่อยนะ โน่ มานั่งนี่สินั่งเบียดปุณทำไมเดี๋ยวปุณเมื่อย
ไม่เป็นไรไม่เมื่อยหรอก
โหยปุณ ไม่ให้ความร่วมมือเลย เราอยากนั่งกับโน่อะปล่อยโน่มานั่งกับเราเหอะ
อ้าวงั้นให้โน่ด้วยแล้วกันว่าโน่จะหน้าใคร
เออพอทั้งคู่อ่ะเดี๋ยวไปหยิบเก้าอี้มานั่งเองก็ได้ ดูดิ อะไรวะ
โน่ มาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
มาคนเดียว
แล้วแบบ ไม่พาเพื่อนมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวดิเช้า
ไอเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ที่แบบ เพื่อนน้อยคนน่ะ
อีน้องแนนคะอย่าลีลาจะถามถึงโอมก็ถามไปเลย
บ้าแกฉันเป็นกุลสตรีนะถ้าพูดถึงผู้ชายแบบนั้นนะ มันจะเป็นการผิดผีแก
จะหามันเหรอมันอยู่โรงเรียนเนี่ยไปหาดิ
จริงปะเนี่ยฉันไปก่อน